สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ยุ้ย ญาติเยอะพูดถึงโตโน่ครับ เป็นหนึ่งเรื่องราวครับที่หลายคนจับตามองอย่างมาก เมื่อนักร้องนักแสดงโตโน่นั้น เตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงและระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยและลาว ภายใต้โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ล่าสุดครับกลายเป็นดราม่าหนักครับ เมื่อโตโน่ได้เปิดใจในรายการแฉครับ โดยเพจ C New Viewer โฟร์ เค ครับ ได้เผยบทสัมภาษณ์ว่าโตโน่จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกับไทยลาว สิบห้า กิโลเมตร เพื่อนำเงินไปช่วยโรงพยาบาล เพราะคนป่วยมากขึ้น เครื่องมือการแพทย์ไม่เพียงพอ ไม่รู้ว่าจะช่วยโรงพยาบาลยังไงดี เลยคิดว่าจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงตัวเปล่าเพื่อระดมทุนบริจาค เฮ้ย แต่สตอรี่แค่นี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ คิดและแก้ปัญหาแบบตอนเดียว ไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมเลย ถ้าโตโน่อยากจะช่วยจริงๆ คุณเป็นดาราเนาะ มีชื่อเสียงจากประชาชน เพียงแต่คุณใช้ความกล้าเหมือนในอดีตที่เคยทำ ใช้ช่องทางลิมิตของคุณเอง พูดและสื่อสารกับคนที่กำหนดทิศทางของงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขแต่ละปีดูสิ ยิ่งถ้าคุณเป็นดาราแล้ว เพื่อนคุณสังคมคุณที่รายล้อมไปด้วยคนที่มีชื่อเสียง คุณคิดจะสื่อสารกับรัฐบาล มันคงจะช่วยให้เสียงที่ประชาชนเรียกร้องกันได้มากยิ่งขึ้นไหม ไม่ได้มีปัญหากับการบริจาคหรือระดมทุนจากใครๆนะ ใครจะบริจาคก็ตามสะดวกเลย แต่เพียงพูดให้เห็นถึงต้นตอปัญหาว่าทำไมงบโรงพยาบาลถึงไม่พอ ทำไมถึงยังขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพราะถ้าเราจะบริจาคเงินช่วยกันอย่างเดียว แล้วจะมีรัฐบาลไว้ทำไม ซึ่งทางเพจยังคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่า ดูที่สัมภาษณ์พิธีกรยังพูดว่า ตอนนี้น้ำมันเชี่ยว ปริมาณน้ำฝนมันเยอะ พายุกำลังเข้าหลายลูก มันอันตราย เขาก็ตอบว่า ผมเชื่อว่าหมอพยาบาลเสี่ยงกว่าผมหลายเท่าครับ นั่นไงภาระเพิ่มให้หมอพยาบาล แถมกู้ภัยและอื่นๆอีก For your mission หรือถ้าง่ายสุดคุณเป็นนักร้องใช่ไหม ไลฟ์สดร้องเพลงเปิดรับบริจาคก็ยังจะทำได้ smooth กว่าไม่เพิ่มภาระให้หมอพยาบาลกู้ภัยอีกด้วย ขณะที่ยุ้ย ญาติเยอะได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมประเด็นโตโน่ว่า จริงๆแล้วเขามีสะพานให้ข้ามนะคะ หรือมันดูง่ายไป งั้นใช้เรือแล้วพายไปเอง แต่ขอคนดีพายไปคนเดียวนะ ดูพยายามขึ้นมานิดนึงทันที เปิดรับบริจาคได้แหละ วงเล็บไม่มีใครต้องเสี่ยงให้ลำบาก คนอื่นปลอดภัยถ้าตายก็ตายคนเดียวดีไหมคะ ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ